Say hi สวัสดีเหล่าเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ปอนอยู่กับเกม Origin Battle Chronicle ค่ะ เป็นเกมแนว MMORPG ค่ะ เป็นเกมจากจีนค่ะคุณผู้ชมสไตล์ภาพสวยมากๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะสนุกขนาดไหน แล้วก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ PoNDKi ด้วยนะ เข้ามาหน้าแรกนะคะก็จะเป็นการเลือกอาชีพนะคุณผู้ชมที่เราจะเล่นนะคะ อาชีพแรกนะคะก็จะเป็นอัศวินค่ะคุณผู้ชมนี่อัศวินผู้มีเกียรตินะคะใช้เป็นดาบใหญ่นะคุณผู้ชมเนาะ อาชีพนี้จะเลือกได้แต่เพศชายนะคะ ในตอนต้นเกมนะคะ โอเค อาชีพต่อไปจอมเวทค่ะนี่ จอมเวทก็จะเลือกได้เป็นผู้หญิงนะคะคุณผู้ชมเนาะนี่เป็นราชินีแห่งน้ำแข็งผู้เยือกเย็นนะคะเออเท่มากเลยคุณผู้ชม อาชีพต่อไปเป็นนักธนูค่ะนักธนูจะเหมือนเลือกได้สองเพศนะคะคุณผู้ชมเนาะก็จะเลือกเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้นะคะ ใครที่ชอบสายตีไวๆนะคะก็นักธนูได้เลยนะคะอาชีพต่อไปแม่มดค่ะคุณผู้ชมจะเลือกได้แต่เพศหญิงนะคะ ใช้ปืนคุณผู้ชมอาชีพนี้เท่มากเลยอ่ะปออาจจะเล่นอาชีพนี้นะคุณผู้ชม ต่อไปนะคะเป็นหมัดค่ะคุณผู้ชมหมัดจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเกมนี้ผู้หญิงเยอะนะคุณผู้ชมน่าสนใจนะคะ ต่อไปเป็นนายพลนะคะนายพลโห อาชีพนี้เท่มากคุณผู้ชมเป็นกวนอูนะคะเป็นทวนนะคะคุณผู้ชมเนาะเล่นได้เป็นเพศชายนะคะคุณผู้ชม หูอาชีพนี้เท่อะ แต่ว่าเราจะเล่นอาชีพปออยากเล่นแม่มดจังเลยคุณผู้ชมเป็นปืนเอาไงดี หรือจะเป็นนายพลนะคะปอเป็นนายพลไปเลยนะเออเท่ๆเก๋ๆไปเลยนะคะ อ๋อเขาก็จะมีให้เลือกหน้าด้วยคุณผู้ชมถ้าใครอยากเป็นแบบโหดๆนะเป็นแบบว่ากวนอูก็เลือกทรงพลังได้เลยค่ะ ที่ปอนก็จะเลือกเป็นแบบว่าอ่อนโยนนิดนึงนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะคุณผู้ชมเนาะ โอ้คุณผู้ชมเข้าเกมมาก็คือแจก ก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะ คุณผู้ชมตัวเกมแจกก่อนเลยนะคะ นี่ โอ้คุณผู้ชมชุดมันเท่มากเลยค่ะ ชุดปอนเท่มากเลยนะหูเกมนี้ดีค่ะแล้วก็ภาพค่อนข้าง smooth นะคะเพราะว่าภาพสวยนะคุณผู้ชมดูชุดดิ ชุดปอนสีค่อนข้างคมมากๆนะคะเกมทำมาดีมากๆเลยค่ะอ่ะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวปอนจะไป ตัวทำ quest ก่อนนะคะเนาะสำหรับเกม MMORPG นะคะก็แนะนำว่าทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆนะ ไปลุยตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วคนก็เหมือนจะเล่นเยอะด้วยนะคุณผู้ชม เห็นคนวิ่งไปวิ่งมาเยอะเลยว่าอยากได้มาแล้ว ขับไล่มนุษย์ครึ่งนกโอเคค่ะลุย เฮ้ยภาพโอเคนะ ภาพโอเคเลยค่ะ เอฟเฟกต์โอเคค่ะเกมนี้ดีนะ อ่ะเดี๋ยวปอนทำ mission ไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมอุ้ยคุณผู้ชมอาชีพปอนเท่อะอาชีพที่เป็นทวนอะปอนว่าเท่นะ แล้ว skill สวยมากเลยอะ ถ้าแนะนำว่าจะเล่นอาชีพอะไรนะคุณผู้ชมเล่นอาชีพทวนเพราะว่าดีนะ เท่ดี โอเคเอาชนะ เทวดาอะไรสักอย่างคุณผู้ชมเทวดาแห่งความตายอุเทจังเลยอ่ะ มีการหลบ skill ด้วยนะคะเกมนี้นะ ในสุดก็จัดการตัวใหญ่ได้แล้วโอ้โหปั๊บไฟครั้งเดียวตายเลยเหรอโหดจัง ทำ quest ไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวปอนทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนนะ
请点击装备。点击一，点击关闭键，继续进行主线任务。
นี่คุณผู้ชมปอนได้สัตว์ขี่แล้วนะ ปอนได้มาแล้วมาเท่มากเลยคุณผู้ชมเหมาะกับเรามากนะ ปอนเดิน quest ไปเรื่อยๆก่อนนะคะช่วงต้นเกมเนาะไม่ต้องทำอะไรมากนะคะเพื่อปลดล็อก feature ไปก่อนค่ะตอนนี้ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าทาง เอ็กซ์ เจ็ด Game นะคะเขาแจกอะไรเราบ้างนะคุณผู้ชมเนาะว่ามีโค้ดอะไรน่าสนใจบ้างนะคะก่อนอื่นก็คลิกแถบด้านซ้ายนะคะแล้วก็ไปที่สวัสดิการค่ะ รหัสของขวัญนะคะมีมาให้สองรหัสนะคุณผู้ชมและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเขามีคูปองเงินสดให้นะคะ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนเลยค่ะคุณผู้ชมตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคุณผู้ชมประมาณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะตีไปประมาณ สามหมื่น บาทนะคุณผู้ชมหู แจกวันละ สามหมื่น บาทคุณผู้ชมโอ้ my god คุณผู้ชมแจกเยอะมากนะคะเกมนี้เนาะมีไทยของขวัญด้วยแล้วก็แจกคูปองเงินสดวันละ สามหมื่น บาทคุณผู้ชม นานๆทีนะคะจะมีเกมที่ใจดีขนาดนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันแบบจัดเต็มกันค่ะคุณผู้ชม นี่อันนี้ต้องเติมเลยนะคะเพราะว่าเป็นแบบว่าเติมครั้งแรกแล้วได้เลยนะคะ การ์ดมูลค่าสูงสุดเนาะคุณผู้ชมเนาะอันนี้น่าจะคุ้มนะแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหยวนคุณผู้ชมเรามีเป็นหมื่นอะ เปิดใช้งานโอเคเปิดใช้งานเลยนะคะ กดรับได้เลยนะคะพวกนี้เป็นของเอ่อที่เราซื้อมานะคุณผู้ชมเนาะเป็นแบบเติมนะคะคุณผู้ชม ปอวิปอชอบชุดเดิมมากกว่าปอไม่ค่อยชอบชุดแฟชั่นอันเนี้ยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าชุดเดิมเท่อยู่แล้วนะ อาจจะเป็นถ้าเป็นชุดแบบเท่ๆเดี๋ยวปอนมาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็มันจะได้ของแดงมาด้วยนะคะนี่กดรับเลยนะคะ นี่อาวุธนะเอาโอเคปอนเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าอันนี้ดูเท่กว่านะ เท่กว่าอมยิ้ม นี่หูคุณผู้ชมเติมครั้งหนึ่งมาได้เยอะมากๆเลยนะ โอ้อันนี้เป็นไอ้นี่นะคุณผู้ชมสัตว์ขี่นะเปลี่ยนเป็นเรือเหาะไหมเออเรือเหาะดูสมัยใหม่มากคุณผู้ชม อันนี้เขาให้ซื้อหกร้อยสี่สิบแปดหยวนปอนซื้อเลยนะฮะตรงนี้เนาะ ไม่รีรอนะอะไรที่แบบว่าเราอยากซื้อเราซื้อได้เลยช้อปปิ้งได้เต็มที่นะคุณผู้ชมพันหยวน พันหยวนสบายค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า <laughs> เรามีแบบว่าโหหลายหมื่นหยวนนะฮะคุณผู้ชม เรามีหกพันสี่ร้อยแปดสิบหยวนเนาะประมาณสามหมื่นบาทคุณผู้ชมพันหยวนนี่สบายนะสามพันหยวนไหวไหม สามพันหยวนก็ยังไหวนะปอนซื้อเลยนะ นี่โหคุณผู้ชมเท่ไปไหนอะ สัตว์ขี่ห้าพันหยวนแล้วจะไม่ถึงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องอาจจะต้องแต่วันพรุ่งนี้เขาได้แจกอีก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนเรามาเรามาเปิดซื้อตรงนี้ได้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะ สบายๆนะคะ สัตว์ขี่เราโดดเด่นยิ่งกว่าใครนะตอนนี้ นี่ระบบสัตว์เลี้ยงมาแล้วนะนี่คุณผู้ชมอันนี้คือ เราได้มาจากการเติมนะของเกมนะฮะ เอส เอส เลยนะฮะ อัพให้สุดไปเลยนะฮะตรงนี้ โอเคค่ะคุณผู้ชมมาดูในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดเกมกันนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ที่ปอนปักหมุดไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะหลังจากที่เข้ามาแล้วนะคะกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอ็กซ์ เจ็ด Game นะกดดาวน์โหลดได้เลยกดเปิดค่ะ กดติดตั้งได้เลยนะคะเพื่อติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน เอ็กซ์ เจ็ด Game ค่ะกดเปิดขึ้นมานะคะหลังจากนั้นนะคะตัวแอปจะลิงก์ไปที่เกมที่เราจะเล่นนะคะคุณผู้ชมก็คือเกมแรกนี้เลยกดตรวจสอบดูค่ะกดดาวน์โหลดได้เลยนะคะเพื่อดาวน์โหลดตัวเกมค่ะหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาติดตั้งตัวเกมกันค่ะกดติดตั้งได้เลย แล้วก็กดเปิดได้เลยค่ะเพื่อเข้าสู่ตัวเกมค่ะ มาถึงหน้าลงชื่อเข้าใช้นะคะคุณผู้ชมนะคะจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google Gmail ก็ได้นะคะหรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลก็ได้นะคะส่วนปอนจะลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะ เสร็จแล้วนะคะใส่อีเมลนะคะในช่องกล่องจดหมายตรงนี้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นกดรับรหัสค่ะตัวรหัสจะถูกส่งไปในอีเมลนะคะแล้วก็เอารหัสนะคะมากรอกในช่องกรอกรหัสตรงนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เข้าเกมมาแล้วนะคะและยังไม่เป็นภาษาไทยนะให้คุณผู้ชมนะคะคลิกแท็บด้านซ้ายตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะไปที่การแปลค่ะ แล้วก็ไปที่หัวข้อ patch นะคะคุณผู้ชมเนาะภาษาเกมคุณผู้ชมเลื่อนลงมานะคะเลือกเป็นภาษาไทยได้เลยแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะ คนอื่นเขาขี่แบบว่ามังกรมังกรตัวเล็กๆกันนะคะไม่นะเราขี่กระต่ายตัวไซยักษ์นะคะเป็นกระต่ายไซพิเศษคุณผู้ชม เนี่ยคนอื่นเขาขี่ปลาวงปลาวาฬสีทองนะคะของเราขี่กระต่ายเท่านั้นค่ะ นี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นบอสโลกนะคะก็เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบอส map วี ไอ พี อ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเพื่อมาล่าของส้มนะคะเนี่ยก็จะมีผู้เล่นอื่นๆด้วยนะคะ ก็ต้องมาแย่งตีบอสกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวปอนลองไปบอสโหดสุดคือสามแปดกันนะ พอดัน วี ไอ พี เปิดให้คุณผู้ชมรีบมาล่าบอส วี ไอ พี นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะไม่ทันคนอื่นนะคะ นี่ปอนจะไปล่าบอสเวลสามแปดโหตัวใหญ่มากเลยอะตัวนี้หรอโห ปอนไหวแล้วนะเพราะของแดงเรามีนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมมันจะได้ของส้มด้วยนะคะ
切换到点击前点击前文挑战。
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ของรัวๆเลยนะ ทำตาม mission ไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่รอบอสเกิดอันนี้เขาก็มาตีเหมือนกันนะคุณผู้ชมเนี่ย เป็นผู้เล่นคนอื่นนะคะ มีนักอะไรบ้างอ่ะนี่นักเวทนักดาบดาบคู่เหรออ๋อปืนคู่คุณผู้ชมแล้วก็มีน่าจะเป็นทวนเหมือนเรานะนี่มาแล้วมาแล้ว ตีเลยตีเลย นี่ได้ของส้มนะคะ โอเค ทำภารกิจเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเราจะต้องมาเก็บบอสนี่แหละแต่ว่าอาจจะต้องไปเก็บที่ขั้นที่มันสูงกว่านี้ น่าจะเป็นหอคอย อี เอ็กซ์ พี ป่ะคุณผู้ชมปอไม่แน่ใจนะ
请点击继续挑战。
โอเคด่านถัดไปเลยค่ะ ปอนจะลงหอคอยไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวปอนไปท้าทายหอคอยต่อนะคะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวปอนจะท้าทายหอคอยไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเจอแบบไหนเราก็สู้ได้นะคุณผู้ชมเราจะ ตีแรงอยู่แล้วนะตอนนี้ตัวเราค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะคะ น่าจะไปได้หลายชั้นเลยแหละคุณผู้ชม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเกม Origin Battle Chronicle ใครอยากให้รีวิวเกมมือถือแบบไหน หรืออยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปองขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะ แต่ว่าก่อนไปนะคะ ขอฝากแอปพลิเคชันดีๆก่อนค่ะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน เอ็กซ์ เจ็ด Game ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่ปอนดาวน์โหลดเกมนี้มานะคะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันยังทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มรวบรวมเกมมือถือจากหลากหลายผู้พัฒนาค่ะ โดยเฉพาะเกมจากจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำหน้าที่เป็นเกม Marketplace ค่ะ ตัวแอปยังแจก gift code และคูปองเงินสดอีกมากมายด้วยนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน เอ็กซ์ เจ็ด Game ค่ะ